ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ ต่ายชุติมาตอบกลับทันที เจอไล่ให้ไปต่อคิว อย่าคิดหวนคืนดีทิมพิธากลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาในทันทีสำหรับนักแสดงสาว ต่ายชุติมาทีปนาถเมื่อถูกชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องความสัมพันธ์ กับอดีตสามีดีกรีนักการเมืองดาวรุ่งทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์โดยชาวเน็ตรายดังกล่าว ได้พิมพ์ไว้ว่า คุณแม่ได้โปรดอย่าลืมอดีตที่ตัวเองไปสัมภาษณ์ออกทีวี แล้วก็ให้ฝ่ายชายเสียหายนะคะ โปรดจำสิ่งตรงนั้นด้วยค่ะ ได้แค่หน้าที่แม่พอ ไม่ควรเป็นหน้าที่เมียค่ะ ไปต่อคิวก่อน จะมาอยากได้อะไรตอนที่เขาจะได้เป็นนายกคะ อยู่ตั้งนานทำไมถึงไม่อยากได้คะ เลิกกันไปดีๆไม่ว่าเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ คุณฟ้องเขาด้วย แล้วคุณก็หาว่าเขาทำร้ายร่างกายคุณ คุณไม่ได้ดูชนะนะคะ คุณดูแบบพูดได้ไหม จะฟ้องหรือเปล่าคะ โดนฟ้องหรือเปล่าคะ ประชาชนเขาจำได้นะคะ ว่าคุณสัมภาษณ์อะไรใน YouTube สื่อสังคมต่างๆ ภาพนั้นมันก็ยังจำอยู่ค่ะ มองบนก่อน อย่ามาค่ะ จากนั้นต่ายชุติมาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับในทันทีว่า เรื่องแบบนี้ไม่มีใครลืมลงค่ะ และไม่ได้ต่อคิวค่ะ ไม่ต้องเหนื่อยคิดแทนนะคะ ขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ